จะเริ่มเลยนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับ บุคคลท่ามือเปล่า นะครับ ประกอบตะบองนะครับ คำว่าตะบองนะครับตะบองไม้กลมนะครับ การร้อยตะบองนะครับ จะใช้ลักษณะนี้นะครับ นิ้วผ่าไปนะครับผ่ามืออยู่ด้านหน้า พลิกฝ่ามือกลับมานะครับ ถ้าจับกระบองทุกท่านะครับ จะใช้ นิ้วสี่กำรอบด้ามกระบองนะครับ นิ้วหัวแม่มือ บังคับกระบองไว้นะครับเมื่อมาอยู่ในท่าตรง นะครับ บังคับไว้นะครับใช้นิ้วหัวแม่มือขวา บังคับไว้ครับ ถือกระบองด้วยมือขวานะครับ ทุกสัดส่วนเหมือนท่าบุคคลท่ามือเปล่า นะครับท่าตรง นะครับ แล้วจะมีท่าพักตามระเบียบ นะครับ เหมือนกันนะครับ ตวัดกระบองมานะครับ ท่าหันอยู่กับที่ท่าหันก็จะมีห้าหันนะครับซ้ายหันขวาหันกลับหลังหันกึ่งซ้ายหันกึ่งขวาหัน นะครับ ซ้ายหันขวาหันนะครับท่าหันทุกท่า จะมี2จังหวะนะครับจำไว้เลยนะครับจะมี2จังหวะเป็นคำบอกแบ่งนะครับ ขวา พับ ซ้ายพับกระบองนะครับกับหลังพับเลยนะครับเน้นคำว่าซ้ายกับหลังพับกระบองนะครับเทคนิคมันนะครับ พับกระบองนะครับมือขวางอเล็กน้อย พับมานะครับพับมาแล้วก็จะอยู่บริเวณร่องไหล่เรานะครับร่องไหล่ขวานะครับ แล้วก็หันเปิดปลายเท้าเหมือนลักษณะนะครับท่าหัน ต่างๆนะครับขวา นะครับหันก็หันไปนะครับทิศเท้าพร้อมลดลงกระบองลงนะครับ ท่าหันต่างๆนะครับทุกท่านทำได้แล้ว ปฏิบัติได้แล้วจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ง่ายๆถ้าตามระเบียบพักก็เพียงแต่ แยกเท้าตวัดกระบองไปนะครับ ระยะห่างของตะบองนะครับประมาณ1ฝ่ามือ ครับมือซ้ายกำรอบ นะครับนิ้วทั้งสี่กำรอบ ความห่างนะครับถ้า ตามระเบียบพักหรือพักตามระเบียบนะครับ5 เซนติเมตรหรือ2 นิ้วนะครับไปวัดได้เลยนะครับ มือทั้งนิ้วสี่กำรอบนิ้วหัวมือ วางทาบ ไปกับแนวกระบองนะครับ มือขวากำรอบนะครับในตำรานะครับตามระเบียบพักนะครับ แขนทั้งสองข้างตึง นะครับมาวางตรงบริเวณหน้าขาเรานะครับใช้คำว่าหน้าขา นะครับแขนตึง ความห่างประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ใช้คำว่าประมาณนะครับไม่ต้องเป๊ะนะครับ กระบองมันไม่เท่ากันนะครับสังเกตกระบองท่านนะครับด้ามกระบองยังไม่เท่าไม่เหมือนกันเลยนะครับลองสังเกต นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความกระชับครับกระบองแต่ละกระบอง อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับกระชับสายร้อยเชือกร้อยกระบองเหมือนกันนะครับ คือความกระชับของเราครับเวลาร้อยมาแล้วเพื่ออะไร เพื่อความมั่นคงแน่นหนานะครับเวลาตีกระบองนะครับ มันจะไม่หลุดเข้า ถ้าไม่มีนะครับดึงหลุดแน่ครับ ดึงกระชากครับ นะครับ ท่าหันทุกท่านะครับ เดี๋ยวจะสาธิตนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ท่านใดที่ออกมาสาธิตครับ ครูมาครับ ทุกท่าต้อง